นอกจากนี้นะคะทางคณะทำงานของคณะกรรมาธิการค่ะก็ได้มีการทดสอบอุปกรณ์ดับเพลิงแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนดังกล่าวด้วยนะคะก็พบว่าไม่สามารถที่จะดับเพลิงแบตเตอรี่รถ EV ได้จริงตามที่ทดสอบแต่ในขณะเดียวกันค่ะสินค้าหาที่เกิดขึ้น ซึ่งทางตัวแทนจากบริษัทปตท.จำกัด
วันนี้เรามาทริปเป็นทริป camping solo trip นะครับนี่ครับ รถนอนของเรานะครับ เนี่ยรถนอน เดี๋ยวคืนนี้นอนที่นี่ครับหาดนาจอมเทียนซอย 8ครับ เพื่อนๆตามมาได้นะครับ มีตกปลาด้วยนะครับ เนี่ยนี่กำลังทำอาหารเช้าอะนี่มาจากกรุงเทพที่บ้านกรุงเทพก็6 โมงเช้ามาถึงนี่ก็ประมาณ8 โมง นะครับก็มีเพื่อนๆชาวต่างชาตินะฮะมาตกปลาก็จอดรถอยู่ริมทะเลเลยครับเนี่ยบรรยากาศสุดยอดมากเนี่ย บรรยากาศมีเรือ สุดยอดมากเลยก็ นี่ฮะมาพักผ่อนนะครับ ริมทะเลใกล้ๆกรุงเทพครับติดกับพัทยา ไฮ บอย มีต่างชาติด้วย มีเรือด้วยมีเพื่อนเยอะแยะเลยครับ นี่ครับมี หลายท่านก็มา นี่ครับ มาปิกนิก ครอบครัวมาปิกนิกครับเนี่ย มาปิกนิกมาตกปลา มาเที่ยว พักผ่อนนะฮะตกปลาก็ได้นะ ถ้าสนใจก็ตามมาได้นะครับ ที่นี่ หาดนาจอมเทียน ซอย 8นะครับเข้ามาสุดซอยนะครับ สุดซอยเลี้ยวขวานะครับ มีที่จอดรถนอนได้ นะครับ ตกปลาก็เยอะเลยนะครับ นี่ครับ พี่น้องมาตกปลากันเยอะเลย มาได้นะครับ สนใจก็ตามผมมาได้นะครับ วันนี้ผมจะนอนที่นี่ แคมปิ้งครับ เนี่ย car camping นอนที่นี่ครับ กินนอนที่นี่ตกปลา ก็สนุกดีครับ มีเพื่อน ต่างชาติ มาเป็นเพื่อนกัน ปลาเยอะดีนะครับเนี่ย ผมลง เรื่อยๆคันเบ็ดก็มี เยอะเนี่ยอันนี้ก็ตกปลา ใช้ทุ่นลอยนะ ใช้ทุ่น มาตกปลาหน้าดินนะครับ คันเบ็ดผมก็มีนะครับนี่ฮะ คันเบ็ด เตรียมคันเบ็ดมาเยอะแล้ว พร้อม อาหารพร้อม ไม่อดครับ กินที่นี่เลยครับทำอาหารเลยทำได้ก็ทำอาหารเลยนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม ครับหม้อเมอร์ไฟฟ้า เนี่ย ขอบคุณครับ เย็นวันนี้นะครับ ผมอาจารย์ป่องนะครับ อยู่ที่ชายหาด แถว จอมเทียน หาดนาจอมเทียนนะครับนี่ฮะ หาดนาจอมเทียน นี่ครับพัทยาครับ วันนี้ผมอยู่พัทยาครับวันนี้ผมจะมา นอนแคมปิ้ง ที่นี่นะครับ หาดนาจอมเทียน บ้าน ต้นนะฮะบ้านอะไรอะต้นอะไรผมจำไม่ได้ละ อยู่ซอย 8นะฮะนาจอมเทียนซอย 8เข้ามาสู่ซอยเลี้ยวขวาครับ ก็ตกปลาได้ฮะที่นี่มีพื้นที่ให้ตกปลา นะครับก็ มี นักตกปลามาพักผ่อน เข้ามา ตอนนี้ช่วงเย็นๆนะฮะ แสงอาทิตย์กำลัง ตกทะเลนะครับ สวยมาก บรรยากาศ ก็มีพี่น้องคนไทย คนต่างชาตินะฮะ เข้ามาพักผ่อน ผมก็มาแคมปิ้ง ที่นี่นะครับเนี่ยเรา ทำกับข้าวกินเองครับนี่ฮะหุงข้าว ข้าว ก็มี ต้มไข่ ก็มีอาหารเดี๋ยวจะทำ กับข้าวมีปลา เนี่ยมีปลามี อาหาร นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ ก็ มีเวลาก็มาเที่ยวได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มาแคมปิ้งนะครับ ที่ หาดนาจอมเทียนพัทยานะครับ อยู่ที่ซอย หาดนาจอมเทียน 8นะครับ เนี่ย ติดกับทะเลเลยนะครับ นี่ครับ ติดกับ จอมเทียนพัทยานะครับ พรุ่งนี้ยังอยู่อีกนะครับ วันที่ผ่านมาแวะมาทักทายได้นะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ แคมปิ้งของเราครับในยามค่ำคืนครับ นี่ฮะ วันนี้ผมก็มาแคมปิ้ง อยู่ที่ชายหาดจอม เทียน ชายหาดนาจอมเทียนพัทยานะครับ นี่ครับก็มานอนคนเดียว ที่นี่โอเคเลยครับ สว่างปลอดภัย แสงสว่างติดชายทะเลเลยครับ พื้นที่ฟรีด้วยครับ เป็นพื้นที่เปิดฟรี ปลอดภัยมากครับ มีร้านค้าอาหาร มีห้องน้ำ ที่ร้านค้านะครับ นี่ครับผมก็มาแคมปิ้ง คนเดียว ก็ สภาพแวดล้อมโอเคมากเลยอากาศดี นี่ฮะจอดปลอดภัยอะมีเพื่อนเยอะ มีคนมาปิกนิกมีคนมา ยามเย็นมีคนเยอะครับ คิดว่าได้ดึก ก็สอบถาม คนแถวนี้แล้ว ก็บอกแล้วว่าปลอดภัยไม่มีอันตรายอะไรนะครับนี่ฮะที่นอนผมครับ ผมนอนในนี้นี่ฮะ ที่นอนเดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับก็นอน เนี่ย นอนในรถเนี่ยครับ สบายครับ นอนสบายนี่ฮะนอนในรถ ไม่มีปัญหาอะไร มีมุ้งครับ นี่ฮะมีมุ้งรอบรถ ก็ มีร้านอาหาร เยอะแยะเลยฮะ แถวนี้ฮะอยู่ซอย 8นะครับ หาดนาจอมเทียนซอย 8จอมเทียนซอย 8นะครับ นี่ฮะรถที่ผม แคมปิ้งก็คันประจำครับ นี่ฮะ ไม่ร้อนฮะลมพัดโกกมีพัดลมด้วย นี่นะครับ มื้อเย็นก็ ทำอาหารกินเองครับเนี่ย นี่อาหารผมนะครับ มีข้าวฮะ มีผมนึ่งข้าวกินครับข้าวสวย มีไข่ มีน้ำ มี อุปกรณ์ต่างๆครบครัน อุปกรณ์ทำครัว ก็เตรียมมา อย่างดีเลยนะครับซักล้างได้ นะครับมีตู้เย็นเคลื่อนที่ด้วยนะครับ เนี่ยตู้เย็นเคลื่อนที่ มีเยอะแยะมีปลามีผัก น้ำแข็งแช่มา ผักเผือกอะไร ก็คงอยู่ได้หลายคืนนะครับผมก็คงจะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยทำอาหาร กินเองนะมีข้าว หุงข้าวแล้วเอาข้าวสารมาด้วย เนี่ย
กลับก่อนนะครับ
โชคดีครับโชคดีครับ โอกาสหน้าพบกัน นะครับก็มีเพื่อน น้องเขามา ตกปลาพักผ่อน ก็อยู่กรุงเทพเขามา ทำงานอยู่แถวพัทยานะก็ มาทักทายโชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัย โอกาสหน้าเจอกัน เดี๋ยวจบนี่ผมจะไปนู่นฮะ ไป อ่างเก็บน้ำบางพระ เดี๋ยวไปต่อที่นู่น น่าจะคืนพรุ่งนี้ครับ นะครับ เรามีแสงสว่าง เนี่ยมีแบตเตอรี่สำรอง นะ ไม่ต้องกลัวมืดฮะ ยังไงเราก็มีแบตเตอรี่สำรองไว้ ก็ ท่องเที่ยวนะครับผมก็ท่องเที่ยวในยามแก่เฒ่า ก็มาคนเดียว ไม่ เขาไม่ชอบ แฟนผมคู่สมรสผมเขาไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไรเราก็มาคนเดียวของเราได้ นะครับไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ติดแถวนี้ฮะแถวนี้ก็เป็นบ้าน อำเภอ ตรงนี้ก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น พัทยา แถวนี้เรียกว่าหาดจอมเทียนพัทยานะครับ พื้นที่แถวนี้ บริเวณจุดที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่สุดซอยเลี้ยวขวาสุดซอย 8นะฮะซอย 8นะครับท่านก็มาได้นะฮะพื้นที่ร่มรื่นมากนะฮะปลอดภัยนะครับเป็นพื้นที่สาธารณะ นะฮะก็ทุกคน ประชาชนคนไทยก็เข้ามาใช้สอยได้นะครับ ก็ สะอาดสะอ้านครับ แต่ว่าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่สาธารณะ ที่เปิดไม่มีอำนวยความสะดวกเลยนะครับเราต้องเตรียมมาเองทั้งหมดนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่างนะครับต้องเตรียมมาเองทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ก็ ขอจบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ